เพียวริก้าออกสูตรใหม่แล้วนะคะ ตอบโจทย์คุณคุณที่มีปัญหารอยแผลเป็นทั้งรอยแผลเป็นเก่ารอยแผลเป็นใหม่ เคลมว่าสามารถจัดการได้ลดเลือนจางหายใน เจ็ด วันทำได้จริงหรอ เสร็จแล้ว ปัก
รอยสิวพี่จางลงเยอะเลยอะ
ใช้ดราก้อนบัตขาดไม่ได้เลยฉันอะ
รอยสิวจางลงเห็นๆแต่รอยแผลเป็นหนูนี่สิใช้อะไรดีอะ
เขามีสูตร advance แล้วนะ ใช้กับรอยแผลเป็นโดยเฉพาะเลย
เหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ อย่างที่คุณคุณรู้กันนะคะ ว่าหม่องเคยรีวิวเจลลดรอยสิวไปแล้วนะ ก็คือสูตรนี้ เพียวริก้า Dragon Blood Scar Gel นะคะ ซึ่งเป็นสูตรเก่านะคะ อันนี้หม่องรีวิวไปสักพักละ คือหลายคนก็รู้จักแล้วก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี แต่จริงๆก็มีในเพจนะคะ ทัก inbox เข้ามาถามกันหลายคนว่าถ้ามีรอยแผลเป็นเนี่ยควรจะใช้สูตรไหน เป็นโอกาสดีเลยค่ะคุณที่ช่วงนี้เพียวริก้าเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะ เป็นสูตร advance ที่ช่วยลดรอยแผลเป็นอื่นๆที่นอกจากรอยสิวเนี่ยค่ะ นั่นก็คือสูตรนี้นะ เพียวริก้า Plus Advanced Dragon Blood C and E Scar Gel นะคะคือหน้าตาเขาก็ละม้ายคล้ายคลึงกันแหละเนาะ โทนสีก็ออกไปทางแดงเหมือนกันนะ เดี๋ยวมองแกะให้ดูสูตรใหม่นิดนึง เนี่ยค่ะ ตัวหลอดข้างในเป็นแบบนี้นะ พอเขาออกสูตรใหม่ใช่ไหมคุณหมองก็เลยแบบต้องรีบสอยมาลองนะ แต่ก่อนที่หมองจะพาไปเช็คสูตรเจลลดรอยแผลเพียวริก้าสูตร advance เนี่ยนะคะ เดี๋ยวหมองขอ remind สูตรเก่านิดนึงก่อน ก็จะได้ทราบความแตกต่างนะคะว่าเขาแตกต่างกันยังไง สำหรับสูตรเก่าที่เป็นเพียวริก้า Dragon Blood Scar Gel เนี่ยค่ะ อันนี้ข้างในหน้าตาหลอดก็อย่างที่บอกว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกันนะคะก็คือแบบนี้นะ ตัวเพียวริก้าเจลลดรอย Dragon Blood สูตรนี้เนี่ยค่ะ เขาเป็นอันดับหนึ่งเรื่องลดรอยสิวเลย คือขายดีมาก มองเห็น beauty blogger ตามช่องต่างๆนี่คือรีวิวเยอะมาก ตัวหมองก็รีวิวหลายรอบแล้ว เพราะดังมากสำหรับลดรอยสิวเนาะ สารสกัดที่เป็นนางเอกของสูตรคือสาร Dragon Blood นะคุณ หรือ CROTON LECHLIRI RESIN Extract นะคะ ก็คือสารสกัดเลือดมังกรเนาะ ชื่อเป็นอะไรที่แปลกแตกต่างและก็โดดเด่นมากนะ คือเขามีคุณสมบัติในการสมานบาดแผลลดรอยแผลเป็น ฟื้นบำรุงผิวกระตุ้นการเติมเต็มของชั้นผิว ที่สำคัญเพียวริก้าเขายังเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากธรรมชาตินะคะ เพื่อแก้ปัญหาผิว ก็มาช่วยฟื้นคืนผิวที่ทำลายให้เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบที่มองบอกเนี่ยค่ะ โดยรูปแบบที่เป็นแบบทาแบบนี้ก็มักจะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกมั่นใจในการใช้ได้ในระดับหนึ่งเนาะเขามีงานวิจัยให้อาสาสมัครที่ตัดติ่งเนื้อขนาด สามถึงสิบ มิลลิเมตรเนี่ยนะคะ มาใช้ CROTON LECHLIRI Extract ก็คือสารสกัด Dragon Blood เนี่ยค่ะ ซึ่งในวันที่ สิบสี่เนี่ยค่ะ ก็เริ่มเห็นได้ชัดว่าแผลเนี่ยสมานเร็วกว่าอาสาสมัครที่ไม่ได้ทานะ นอกจากนี้ยังมี Allium Cepa Extract หรือว่าสารสกัดจากหัวหอมนะคะ ที่มาช่วยลดรอยแผลเป็น รวมถึงลดรอยดำต่างๆด้วย มีสารที่มาให้ความชุ่มชื้นและก็ลดการอักเสบนะคะ อย่าง Aloe Barbadensis Centella Asiatica Extract รวมถึง Pressed Capri Extract นะคะตัวเจลเขาก็ มีเนื้อสีแดงแบบนี้ค่ะคุณ เวลาทาที่ผิวก็จะรู้สึกร้อนหน่อยๆ แต่ตัวเจลเกาะผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีนะคะ การที่เขาเกาะผิวได้ดีเนี่ยค่ะ เวลาที่ทาตามรอยสิวรอยแผลเป็นต่างๆเนี่ย ก็ทำให้สารออกฤทธิ์เนี่ยสามารถซึมเข้าสู่ผิวบริเวณนั้นได้ดี คืออย่างหมองเนี่ยหมองเป็นคนที่มีสิวอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นหมองก็จะมีรอยสิวอยู่ตลอดเวลาแหละนะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะเพราะเราเป็นคนที่ต้องแต่งหน้าทำงานตลอดเวลา พอสิวเริ่มยุบบางทีหัวสิวหลุดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เริ่มทาได้เลย ให้แต้มเช้าเย็นนะคุณหมองว่าโอเคนะ รอยสิวเนี่ยหายเร็วขึ้น ปกติไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์ แต่เนี่ยอาทิตย์แรกก็เริ่มจางแล้ว ก็ถือว่ายืนหนึ่งนะเรื่องรอยสิวนะคะ คือคุณคุณสามารถที่จะทาได้ทันทีหลังจากที่เรากดหรือว่าบีบสิว เพราะว่าเขามีฤทธิ์ในการสมานแผลด้วยนะ ใช้กับแผลสดขนาดเล็กได้นะคะ เพราะถือว่าเขาเป็น medical plant นะคะ ที่มาช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิว มาช่วยเติมเต็มหลุมสิวใหม่อย่างเป็นธรรมชาตินะคะในสองสัปดาห์นะคะ เป็นสูตรที่ไม่ได้มีเคมีน้ำหอมหรือว่าแอลกอฮอล์ที่มาทำให้ระคายเคืองผิว หลอดนี้ค่ะไซส์แปดกรัมนะคะ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าสำหรับคุณๆที่มีปัญหาเรื่องแผลเป็น ไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กแผลใหญ่แผลใหม่แผลเก่า หรือจะเป็นแผลจากการหกล้มถลอก burn แผลจากการผ่าตัดศัลยกรรมต่างๆนะคะ ก็จะแนะนำเป็นสูตรใหม่สูตรนี้นะ เพียวริก้า Plus Advanced Dragon Blood ซี แอนด์ อี Scar Gel นะคะ เป็นเจลลดรอยแผลเป็น อันนี้เป็น เพียวริก้าสูตร Advanced นะคะ ก็คือสูตรใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อลดรอยแผลเป็นโดยเฉพาะนี่แหละ ด้วยตัวสูตรเองเนี่ยค่ะ ก็มีความคล้ายคลึงกับสูตรเดิม แต่ว่าเข้มข้นกว่า เน้นช่วยเรื่องรอยแผลเป็น คือในสูตรเนี่ยเขาจะมีสาร Dragon Blood แล้วก็ใส่สารที่ช่วยลดรอยแผลเป็นมาอีกสองชนิด ก็คือวิตามินซีนะคะ ที่เป็นอนุพันธ์ ascorbyl glucoside นะ กับวิตามิน E เป็นวิตามิน E acetate นะคะ สำหรับตัววิตามินซีเนี่ย หลายๆคนอาจจะคุ้นหูว่าเป็นตัวที่มาช่วยให้ผิวขาวใสนะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระเนาะ จริงๆวิตามินซีเนี่ยมาช่วยเรื่องรอยแผลเป็นได้ด้วยนะคะ เขาก็มีรายงานว่าวิตามินซีแบบทาสามารถทำให้รอยแผลผ่าตัดของคนไข้ที่บริเวณใบหน้านี่นะคะ ดีขึ้นได้ แถมวิตามินซียังช่วยมาลดให้รอยแผลที่เป็นสีเข้มนะคะ ให้สีจางลงได้ด้วยนะคะ ส่วนวิตามิน E ก็มาทำให้รอยแผลเนี่ยดูนุ่มลง ทำให้แผลดูเรียบเนียนขึ้น สูตรนี้นะคะ เขาทำงานแบบ Advanced Synergetic Effect นะคะ คือเขาใช้สารสกัดหลายตัวเนี่ยมาช่วยเสริมฤทธิ์ทำงานร่วมกัน เป็นแบบ Multifunction นะคะ คือสมานแผลลดเลือนรอยแผลเป็น ฟื้นบำรุงผิว ลดโอกาสการเกิดแผลเป็น ลดจุดด่างดำรวมถึงเสริมสร้างเนื้อเยื่อเนี่ยให้ผิวแข็งแรง เพียวริก้า Advanced สูตรนี้นะคะ เขาใช้ Dragon Blood Extract ที่เป็นอนุภาคนาโนนะคะ ก็คือเขามีขนาดเล็กนะคะ สามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวทำให้ไปออกฤทธิ์ลดรอยแผลเป็นได้ดี ตัวเนื้อเจลก็มีความคล้ายกับสูตรเดิมนะ ก็คือเนื้อเจลเป็นสีแดงเนี่ยนะคะ สามารถเกาะผิวแล้วก็คงความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีค่ะ แต่ว่าไม่มีกลิ่นแล้วนะคะคุณ หลายคนบอกสูตรเก่ากลิ่นสมุนไพรแรงนะ แต่ว่าสูตรนี้ก็คือไม่มีกลิ่นเลย ส่วนผลลัพธ์ของสูตร Advanced เนี่ยค่ะ ก็เป็นแบบ faster effect นะก็คือเห็นผลไวในหนึ่งสัปดาห์นะคะ เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เริ่มแรกของการเกิดแผลนะ ก็คือคุณคุณสามารถทาตั้งแต่ตอนที่แผลยังสดได้เลย ไม่ต้องรอให้สะเก็ดหลุดก่อน ยิ่งทาเร็วยิ่งเห็นผลไวนะคะ ใช้ได้ทั้งแผลเป็นเก่าแผลเป็นใหม่ที่ไม่เกินหนึ่งปีนะ สูตรนี้ไม่ใช่แค่การทดสอบสารสำคัญที่อยู่ในสูตรนะคะ แต่เพียวริก้าเขายังมีการทดสอบตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเองด้วยนะคะคุณ คือพบว่ารอยดำแล้วก็รอยแผลเป็นเนี่ยค่ะลดลงในหนึ่งสัปดาห์นะคะ เป็นสูตรที่สามารถใช้ได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ไม่มีเคมีอะไรที่อันตราย ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าจะระคายเคืองผิวจากสารเหล่านี้นะคะ ก็มั่นใจได้ อันนี้เป็นขนาด เก้ากรัมนะคะคุณราคา สามร้อยแปดสิบบาทค่ะ คือทั้งสองสูตรเลยเนี่ยค่ะสำหรับที่เป็นลดรอยสิวแล้วก็ลดรอยแผลเป็นเนี่ยนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่วสันต์หรือว่าร้านขายยาทั่วไปได้เลย คุณคุณที่มีรอยสิวหรือว่ารอยแผลเป็นที่ได้ลองใช้แล้วหรือยังไม่ได้ลองใช้ก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะแต่ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยาหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กรูยาหม่องไปแล้วนะคะ